อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันสำคัญวันหนึ่งของ ลูกๆพระธรรมหลานคุณยาย ทุกคน เป็นวันที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเข้าสู่ ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ คือวันธรรมชัยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ สำคัญทีเดียว สำหรับลูกๆในองค์กรทุกๆคน ทำให้ หลวงพี่ได้ย้อนระลึกถึง วันที่ตัวเองได้ เข้าวัด แล้วก็ได้พบ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน ครั้งแรก ในขณะที่ อบรมธรรมทายาทภาคฤดูร้อนเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตอนนั้นเนี่ยยังเป็นนักศึกษาอยู่ มรดกธรรมทายาทเนี่ย ตอนนั้นอบรมกันที่แถวเนินประดู่ ตรงพื้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่ ระหว่างที่อบรมเนี่ย ตอนนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตาชีโวท่านลงอบรมทุกวันเป็นพระอาจารย์ ตอนนั้นก็เข้าใจว่าหลวงพ่อทัตตาชีโวเนี่ยท่านเป็นเจ้าวาด ก็เข้าใจอย่างนั้นมาตลอด จนกระทั่งพออบรมแล้วเนี่ยถึงทราบว่า ผู้ที่เป็นเจ้าวาดคือหลวงพ่อธรรมชโย แต่ก็ไม่เคยเห็นท่านเลยนะ จนกระทั่งอบรมผ่านไปหนึ่งเดือนได้บวชแล้วเนี่ย มีวันหนึ่ง ก็ได้ ได้พบ หลวงพ่อท่าน โดยที่เราไม่ทันได้ตั้งใจนะฮะ ท่านเดินมาที่บริเวณไซต์อบรมที่เนินประดู่ ห่างกันประมาณสัก หกเจ็ดสิบ เมตรได้ แต่ว่าความรู้สึกที่เห็นท่านเหมือนกับว่าเราเนี่ยโดนดึงดูดสายตาไปที่ท่านเพราะว่าไม่เคยเห็น พระภิกษุที่ งดงามสง่างามแล้วก็ สว่างไสวขนาดนั้น ตอนนั้นคิดว่าเนี่ยเนี่ยถ้ามีเทวดาเดินดินบนโลกได้เนี่ยก็เทวดาคงเป็นแบบนี้แหละ มีความสว่างไสวงดงาม ดึงดูดสายตาเราไปเลย นะฮะ แล้วก็ทราบด้วยว่าเออ ถ้าจะมีเจ้าวาดพระธรรมกายก็ต้ององค์นี้แหละที่เป็นเจ้าวาด หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีโอกาส ปฏิบัติธรรมท่านก็มาลง สอนแนะนำเรื่องการปฏิบัติธรรมกับธรรมทายาทสักสองสามครั้ง ก็มีความที่มีความซาบซึ้งแล้วก็ ประทับใจในตัวท่าน แล้วก็ เป็นเหตุสำคัญอย่างหนึ่งในการสร้าง แรงบันดาลใจให้ ได้เข้ามาติดตามศึกษาธรรมะแล้วก็ได้บวช ทีนี้หลังจากอบรมธรรมทายาทแล้วเนี่ย นี่เล่าถึงว่า ได้มีโอกาสพบคุณยายอาจารย์ ครั้งแรกนี่เป็นอย่างไรนะฮะ มาพบท่านเนี่ยตอนที่ จบการอบรมแล้ว แล้วก็จะมีการรับของที่ระลึกก่อนจะ แยกย้าย กลับกันไป ตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่า หลวงพ่อท่านติดภารกิจ ก็เลยคุณยายเนี่ยท่านเป็นตัวแทนที่จะ ลงมามอบของที่ระลึกให้แทนซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็น เป็นเหรียญ พระธรรมกายรุ่นผูกพัทธสีมา ตอนนั้นเนี่ยได้ ได้รับกับมือคุณยายท่าน ก่อนท่านจะมอบให้ท่านก็ สอนให้นั่งสมาธิแล้วก็สอนให้ว่า กลับออกไปแล้วเนี่ยจะต้องดำรงตนอย่างไร จึงจะรักษาตนไว้ได้นะฮะ พอหลังจากกลับจากอบรมไปแล้วเนี่ย ก็หมั่นมาวัดอยู่สม่ำเสมอ แล้วก็ได้พบ อานุภาพอย่างหนึ่ง ของเหรียญที่ระลึกที่ได้จากคุณยายอาจารย์เนี่ย ในวันที่จบการอบรมธรรมทายาท คือหลังจากจบการอบรมแล้วเนี่ยประมาณสัก หนึ่งเดือนไม่ถึงสองเดือนเนี่ย ได้มีโอกาสไป รับน้องที่ต่างจังหวัดตอนนั้นยังเรียนอยู่มหาวิทยาลัย ไปรับน้องเนี่ยแล้วก็ ขากลับ จากต่างจังหวัดตอนนั้นไปจัดกันที่ ชลบุรี ตอนนั้นกำลังทำถนนที่ บางนาตราดอยู่กำลังขยายถนน ปีสองเจ็ดนะก็จะนานมากแล้วนะฮะ ขับรถมาก็ดึกแล้วก็ฝนก็ตก รถที่นั่งมา สามคน นั่งรถเก๋งมานะกลับมาแล้วก็ระหว่างทางกลับก็ ประสานงานกับรถ สิบล้อแถวนั้นจะมีรถสิบล้อเยอะนะฮะ ประสานงานกันอย่างแรงนะฮะแล้วก็สิบล้อเนี่ยเพลาหน้ารถก็หักไปเลย ขณะที่รถเก๋งที่หลวงพี่นั่งไปนี่ก็ข้างหน้านี่พังยับหมด ผู้โดยสารที่นั่งข้างหน้าสองคนก็ เสียชีวิตแทบจะเกือบจะคาที่เลยนะฮะ หลวงพี่นั่งอยู่เบาะด้านหลัง ขณะนั่งก็ตอนนั้นก็จำได้ว่าก็นั่งหลับตาไปเรื่อยๆนะฮะ มารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนอยู่ที่โรงพยาบาล อยู่ในรถเข็นเนี่ยเขากำลังเข็นรถเข้าโรงพยาบาล ตอนนั้นพอเริ่มได้สติก็จะมีคนเข้ามารุมถาม แล้วก็จำได้ว่ามีตำรวจเนี่ยเข้ามา ตำรวจไม่ได้มาถามอะไรเลยนะว่าบ้านอยู่ที่ไหนไปไหนมาชื่ออะไร ตำรวจมาจับพระ เหรียญ ที่รับจากคุณยายเนี่ยผูกไว้เอาเอาเข็มกลัดธรรมดานี่แหละกลัดไว้กับเสื้อ ตอนนั้นยังไม่มีสร้อยไม่มีอะไรกลัดไว้ ตำรวจมาถามว่าเนี่ย พระองค์นี้นี่จากที่ไหน ก็คงเห็นว่าเนี่ยรอดอยู่คนเดียว ทำให้เกิดความ ระลึกถึงว่าเออชีวิตเราเนี่ยมัน มันก็ไม่แน่ไม่นอน อยู่ดีๆเราก็มารู้สึกตัวอยู่ที่โรงพยาบาลซึ่งตอนนั้นถ้าเรา หลับตาลาโลกไปเราก็ไม่รู้ด้วย นะฮะ คนที่เดินทางไปร่วมกับเราเนี่ย ขามาก็มาด้วยกันดีๆขากลับไม่ได้กลับไปด้วยกันนะฮะ นี่ก็เป็นเหตุเป็นแรงบันดาลใจหนึ่งอย่างหนึ่งแล้วก็เห็นอานุภาพ ของบุญด้วยของ ของที่ระลึกของศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับจากมือคุณยายอาจารย์ด้วย ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจให้ ได้ดำเนินชีวิตในหนทางการสร้างความดีในการสร้างบารมี โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเป็นเป็นหลักชัยเป็นต้นบุญเป็น ต้นแบบ ในการสร้างบารมี ทีนี้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเนี่ยที่จะถึงนี้เนี่ยเป็นวันสำคัญ เป็นวันธรรมชัย เป็นวันที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ ซึ่งถ้าไม่มีท่าน ในวันนั้นเนี่ยเมื่อ สี่สิบสาม ปีที่แล้วเนี่ย ก็คงไม่มีวัดพระธรรมกาย แล้วก็ไม่มี ลูกๆหลานๆทั้งหลายที่ติดตามท่านมา สร้างบารมี และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยถ้าอันนี้หลวงพ่อท่านพูดเองว่าถ้าไม่มีคุณยายอาจารย์ก็ไม่มีหลวงพ่อ เพราะงั้นก็จะมีความเกี่ยวเนื่องกัน เพราะงั้นในวันธรรมชัยที่จะถึงนี้เนี่ย จึงได้มี บุญใหญ่สำหรับ ลูกหลานยาย ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั่วโลก ในภาคเช้าเนี่ยจะมีการปฏิบัติธรรมแล้วก็มีพิธี ถวาย ยารักษาโรคเพื่อดูแลพระภิกษุ สามเณรอาพาธ ส่วนในภาคบ่ายเนี่ยก็จะมีการ สัมมนากัน ซึ่งเป็นการสัมมนาเรื่องงานกฐิน เพื่อสร้างอาคารหนึ่งร้อยปีคุณยายอาจารย์ท่าน ซึ่งมีความสำคัญแล้วก็เกี่ยวเนื่องกันทีเดียวเนี่ย อาคารร้อยปีคุณยายเนี่ยเป็นเหมือนศูนย์กลาง ในการ เผยแผ่ธรรมะเผยแผ่วิชาธรรมกายเนี่ย ไปทั่วโลก หลวงพี่มีโอกาสเดินทางไปที่ต่างประเทศหลายแห่ง ได้ไปพบกับ ผู้นำองค์กรก็ดี หรือว่าองค์กรใหญ่ๆก็ดี ทางพุทธศาสนาหรือว่าเพื่อนต่างศาสนาก็ดีเนี่ย เพราะว่าศูนย์กลางการทำงานของเขาเนี่ยจะ ยิ่งใหญ่อลังการ สมเกียรติสมภาคภูมิมาก ของเรา ศูนย์กลางเราก็ยังเป็นลักษณะอาคารชั่วคราวซะเป็นส่วนใหญ่ ถ้าจะมีก็จะมีอาคารหนึ่งร้อยปีเนี่ยที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ซึ่งจะเป็นหน้าเป็นตาไม่ใช่เฉพาะของวัดพระธรรมกาย แต่เป็นของพุทธศาสนาในประเทศไทยทีเดียว เมื่อช่วง เดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมี